สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน 10 บนนะครับ ของแอดสมุดบันทึกเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 กับ 2 ก็จะมีเลข 2 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 324 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 0 ทุกท่าน 9 กับ 0 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นบน 10 บน สูตรระยะสั้นนะครับ เลขเด่น 2 ตัว มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนสายเหนียวนะครับ สูตรคำนวณของแอดโจอี้ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็จะมีเลข 2 ทุกท่านเข้าหลัก 10 หวยออก 324 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 4 นะครับ เข้าหลัก 10 ทางเดินเลขของอาจารย์สำหรับสูตรนี้ก็เข้านะครับ สองงวดทุกท่าน ส่วนงวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 203 4715 ทุกท่าน 203 4715 10 บนสายเหนียว ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนสายแข็งนะครับ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน อาจารย์คำนวณได้ 0581496 ก็จะมีเลข 4 เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 6 เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก 246 ส่วนงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 589 7012 นะครับ 589 7012 มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 1 กับ 3 หลุดไปนะครับ หวยออก 26 สำหรับงวดใหม่แอดปลายฝันคำนวณได้ 3 กับ 5 ทุกท่าน 3 กับ 5 วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 มาต่อกันที่แนวทางล่างตัวเดียวของอาจารย์คูเมืองทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข 9 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 9 วันที่ก็อยู่ด้านบนสุด 1 สิงหาคม 68 มาต่อกันที่แนวทางขนมไทยมาครบล่าง เลขเด่นแบบ 5 ตัวของแอดเกษตรนาย่า สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 87542 นะครับ 87542 ชุดที่อาจารย์มัดให้ก็จะมี 45 42 47 25 27 28 57 58 แล้วก็ 78 นะครับ แนวทางขนมไทยมาครบล่างของแอดเกษตรนาย่า งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 68 มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมนะครับ จัดทำข้อมูลโดยแอดรัชนกไฮเปอร์ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ มี 2 3 4 อาจารย์ด้วยกันนะครับ มีสูตรหลัก 10 ไล่เรียงดูเอาเลยทุกท่าน ส่วนชุดที่แอดรัชนกมัดมาให้เป็นแนวทางได้ 4 ชุด อยู่ด้านล่างก็จะมี 85 58 59 แล้วก็ 95 นะครับ 85 58 59 95 ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล มาต่อกันที่แนวทางของแอดใต้ฟ้า แอดใต้ฟ้างวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 6 ก็ลงไปด้านล่าง ส่วนชุด 2 ตัวคำนวณได้ 62 เข้าตัวกลับนะครับ หวยออก 32426 ย้อนไปอีกงวดตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 4 ก็เข้าอยู่นะครับ ไปด้านบนเข้าหลัก 10 แต่ว่าข้อมูลชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนั้น หลุดไปทุกท่าน ไม่มี 46 นะครับ มี 45 กับ 47 ที่ใกล้เคียง ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็น งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ ใบแท้แน่นอนทุกท่าน 100% นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์งวดนี้ได้ 2 ตัวก็คือ 2 กับ 8 นะครับ 2 กับ 8 สำหรับชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี 82 83 87 27 แล้วก็ 29 82 83 87 27 แล้วก็ 29 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับ ของแท้แน่นอน 100% วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 มาต่อกันที่แนวทางของ TWC นะครับ เป็นข้อมูลชุดเต็มล่างทุกท่าน ตัวดับของอาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ อยู่บนสุด 2 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 9 ชุด มี 70 80 90 71 81 91 79 89 แล้วก็ 99 นะครับ อาจารย์ขีดเส้นใต้เน้นมาให้ 5 ชุดด้วยกัน ตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลชุดเต็มล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดบนนะครับ ตัวดับของอาจารย์คำนวณได้ 1 ทุกท่านได้ 1 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 9 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 8 นะครับ สูตรอยู่ตรงนี้ ชุดเต็ม 3 ตัว 2 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ มาต่อกันที่สูตรทดลองของอาจารย์นะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวเหนือใต้ทุกท่าน อีกหนึ่งสูตรคำนวณของ TWC นะครับ สูตรทดลอง ถัดมาจะเป็นแนวทางล่างเพียวๆ นะครับ ของแอดเณรแก้ว ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี 26 ตรงๆ นะครับทุกท่าน แล้วก็มี 24 ด้วยนะครับ มีทั้ง 24 มีทั้ง 26 งวดก่อนหน้านั้นมี 91 ตรงๆ นะครับ แล้วก็งวดนี้มี 60 งวดที่ออก 60 นี่มาเป็นตัวกลับนะครับ งวดที่ออก 06 ทางเดินเลข 3 งวดหลังสุดของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือครับ สูตรของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 2468 กับ 2479 ได้ตัวชนเด่น 2 ตัวก็คือ 2 กับ 4 ชุดที่อาจารย์มัดให้ก็ตามนั้นเลยนะครับ มี 20 24 25 28 40 46 49 48 72 74 75 79 92 94 95 แล้วก็ 98 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทิดท่าตะโก 1 สิงหาคม ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 3 นะครับ 7 กับ 3 2 ตัวของอาจารย์ก็จะมี 72 73 75 79 32 35 36 แล้วก็ 38 นะครับ สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นอีกชุดของอาจารย์นะครับ ชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้ 538 กับ 38 ครับ ต่อมาก็ 732 กับ 32 375 กับ 75 173 กับ 73 ชุดสุดท้าย 035 กับ 35 ชุด 2 ตัวนี้เก็งได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ถ้าชอบก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางบัวคำศรี บัวคำศรีงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มี 324 ไม่มี 26 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มี 19 ลงไปด้านล่าง เข้าตัวกลับนะครับ งวดที่ออก 24691 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 098 735 2 ตัวมี 98 35 44 แล้วก็ 68 ครับ แนวทางของบัวคำศรี ถัดมาจะเป็นชุดตัด 2 ตัวด้านบนของแอดมิดนะครับ ชุดที่อาจารย์ตัดมาให้อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน เพิ่มเติมจะมีชุดที่อาจารย์บอกว่าเน้นมาให้ด้วยนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ แนวทางเท่านั้น พิจารณาก่อนนำไปใช้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ